和の刀で汚れた魂を切る。それだけだ。
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆอืม
The world must be purified.
全てを切るまで。
สวัสดีครับ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
An ally has been defeated.
หุยบ้ากูนึกว่าเจ๋ง
สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
ได้เวลาฮีโร่ หายตัว
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
Nice.
ใครจะมาช่วยเธอได้ อุ๊ย ตายแล้วลาทวยเลย มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
มึงยังไม่ตาย
สวัสดีครับ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
หายตัว
An enemy has been
ซิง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  ได้เวลาฮีโร่หายตัว
ได้
เหมือนมึงเหวออะ
Your tower has been destroyed.
สวัสดีครับ
หายตัว
ใครจะมาช่วยเธอได้ ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปเกิดใหม่ไป ไปคุยกับรากมะม่วง
You have been defeated. An enemy.
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้าจะถูกคลื่นกลืนกิน
An ally has been defeated.
ดาบตัดคลื่น
You have defeated an enemy.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
An enemy has been defeated.
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
Has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สวัสดีครับ
ดังคลื่นกระทบหินผา
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
An ally has been
สวัสดีครับ
ไปคุยกันละ
An enemy has been
邪悪な心がある。完膚のせいに体ごと。
はい。